จีนประหาร สิบเอ็ด ชีวิตตระกูลหมิง แก๊งมาเฟียเบื้องหลังคอลเซ็นเตอร์เมียนมาศาลมีคำตัดสินประหารชีวิตสมาชิกแก๊งตระกูลหมิงจำนวน สิบเอ็ด ราย ทั้งหมดคือเครือข่ายอาชญากรรมชื่อดังที่เคยตั้งฐานสแกมเมอร์และบ่อนคาสิโนผิดกฎหมายในประเทศเมียนมา โดยเฉพาะในเขตโกก้าง รัฐฉาน พื้นที่ชายแดนติดกับจีน ซึ่งเคยถูกขนานนามว่าเป็นเมืองหลอกลวงออนไลน์ แก๊งตระกูลหมิงเป็นชาวจีนเชื้อสายโกก้างสัญชาติเมียนมา ดำเนินกิจการอาชญากรรมในรูปแบบธุรกิจครอบครัวมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด พวกเขาอาศัยอิทธิพลในพื้นที่โกก้าง ตั้งศูนย์สแกมเมอร์หลายแห่ง เปิดบ่อนคาสิโน ซ่อง และพัวพันกับการค้ายาเสพติด ศาลจีนระบุว่าระหว่างปี สองพันสิบห้า ถึงปี สองพันยี่สิบสาม เครือข่ายของตระกูลหมิง สามารถสร้างรายได้รวมกันมากกว่า หนึ่งหมื่น ล้านหยวน หรือราวๆ สี่หมื่นสี่พัน ถึง สี่หมื่นหกพัน ล้านบาท ศูนย์สแกมเมอร์ของแก๊งตระกูลหมิง ใช้วิธีการค้ามนุษย์ หลอกหรือบังคับแรงงานจำนวนมาก โดยเฉพาะชาวจีนหลายพันคน เหยื่อถูกบังคับให้ไปทำงานหลอกลวงออนไลน์ เช่น หลอกลงทุน แก๊งคอลเซ็นเตอร์ ขู่กรรโชกทรัพย์ ศาลเปิดเผยว่าผู้ที่ทำยอดไม่ได้ ไม่เชื่อฟัง หรือพยายามจะหลบหนีจะถูกทำร้าย ทรมาน หรือปลิดชีพทิ้ง อาชญากรรมของแก๊งตระกูลหมิง ส่งผลให้มีผู้เสียชีวิตแล้วอย่างน้อย สิบสี่ ราย อาณาจักรฐานสแกมเมอร์ของตระกูลหมิง เริ่มล่มสลายในปี สองพันยี่สิบสาม หลังทางการเมียนมาจับกุมสมาชิกในเครือข่าย และส่งตัวให้จีนดำเนินคดี การกวาดล้างครั้งนี้เกิดขึ้นท่ามกลางแรงกดดันโดยตรงจากกรุงปักกิ่ง ซึ่งเป็นพันธมิตรที่ทรงอิทธิพลที่สุดของรัฐบาลทหารเมียนมา ตลอดหลายเดือนที่ผ่านมา จีนเพิ่มความร่วมมือกับประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ โดยเฉพาะไทย ลาว และเมียนมา ทำให้ชาวจีนหลายพันคนถูกช่วยเหลือ ผู้ต้องสงสัยถูกส่งกลับจีน ฐานสแกมเมอร์มากมายถูกทลาย พื้นที่เป้าหมายสำคัญคือ เขตสามเหลี่ยมทองคำ ซึ่งเป็นแหล่งซ่องสุมอาชญากรรมข้ามชาติ คดีตระกูลหมิงถือว่าเป็นหนึ่งในคดีแก๊งคอลเซ็นเตอร์ที่รุนแรงและใหญ่ที่สุดที่จีนเคยดำเนินคดีมา ศาลจีนย้ำว่าการลงโทษครั้งนี้เป็นการส่งสัญญาณชัดเจนว่าอาชญากรรมหลอกลวงออนไลน์จะไม่ถูกยอมรับไม่ว่าจะซ่อนตัวอยู่ในประเทศไหน